สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเอาหูฟังแป๊บ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเกม ยันเดเระ มาวันนี้เราอยู่กับเกมยันเดเระ ยันเดเระหรือยันเดเระ เพลงนี้ไม่เอา สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้อยู่กับเกม ยันเดเระนะคะ นี่เลยนะคะ แต่เห็นหญิงสาวคนนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ
ก่อน เอารูปนี้ให้กับออนดูก่อน
ส่งให้พี่แล้ว
ส่งให้พี่แล้วใช่ไหม
แล้ว มันคืออะไร
เออ มีเด็กแอบใช้หูฟัง หืม หืม
นี่เลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกมยันเดเรนะคะ แบบว่าสนุกสนุกมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาเล่นเกมยันเดเรค่ะ อย่าแอบใช่ไหมแอบ เมื่อกี้ใช่ไหมก็จะแอบนางไว้ก่อนนะคะ ก็เพราะว่านางไปทางซ้ายทาง ขวา เลยนะคะ แบบว่าสนุกมากเลยนะคะ ก็ แบบว่าสมควรขอจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่อยต่อ EP นะคะ